สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการเปิดบัญชีผ่านทาง LINE นะครับที่ชื่อว่า LINE BK โดยใช้เพียงแค่บัตรประชาชนนะครับทีนี้เนี่ยรายละเอียดแล้วก็บัญชีของ LINE BK เนี่ยจะเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับตัวบัญชีของ LINE BK นะครับเป็นบัญชีนะครับที่ทางธนาคารกสิกรนะครับร่วมมือกับทาง LINE นะครับเพื่อให้สามารถที่จะเปิดบัญชีนะครับผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งบัญชีตัวนี้เนี่ย จะไม่มีตัว Book Bank ที่เป็นกระดาษนะครับคือเป็นบัญชีออนไลน์ไปเลยนะครับก็คือจุดเด่นของเขาก็คือสามารถเปิดบัญชีได้โดยที่ไม่ต้องมีขั้นต่ำนะครับแล้วก็สามารถที่จะโอนเงินได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณเลือกเพื่อนใน LINE แต่ว่าเพื่อนของคุณเนี่ยจะต้องมี LINE BK ด้วยเหมือนกันนะครับหรือบัญชีตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีเลขบัญชีนะครับเพื่อนก็สามารถที่จะโอนมาจากที่ไหนก็ได้นะครับผ่านด้วยเลขบัญชีนี้ครับสามารถที่จะเอาไปผูกพร้อมเพย์ก็ได้นะครับสำหรับเจ้าตัว LINE BK ตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับประกาศของธนาคารณเวลานั้นนะครับแล้วก็มีตัวช่วยแบ่งบิลค่าใช้จ่ายนะครับและขอเรียกเก็บเงินนะครับสามารถถอนเงินได้โดยไม่ต้องใช้บัตร ATM นะครับซึ่งสามารถที่จะถอนเงินได้ผ่านทางตู้ของธนาคารกสิกรไทยได้ทุกแห่งนะครับไม่ต้องพกสมุดนะครับอย่างที่บอกก็คือเจ้าตัวบัญชีตัวนี้เนี่ยไม่มีสมุดบัญชีนะครับแล้วก็สามารถที่จะขอดูบัญชีย้อนหลังนะครับได้สูงสุด 12 เดือนผ่าน LINE BK ได้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็แถมนะครับรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 0.5% ต่อปีนะครับตัวนี้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับขึ้นกับประกาศของธนาคารต่อไปนะครับตรงนี้ทีนี้เนี่ยมาดูคุณสมบัติผู้สมัครกันบ้างนะครับคุณสมบัติผู้สมัครเนี่ยมีแค่2ข้อง่ายๆเลยก็คือ1ก็คือคุณต้องเป็นคนไทยนะครับ2ก็คือเป็นบุคคลธรรมดาที่อายุตั้งแต่15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับทีนี้เอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือใช้บัตรประชาชนตัวจริงตัวเดียวนะครับใช้คุณเนี่ยจะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับผ่านช่องทางที่เขาเนี่ยกำหนดนะฮะทีนี้เนี่ยมาดูวิธีขั้นตอนการเปิดบัญชีกันบ้างวิธีการนะครับง่ายๆเลยให้คุณเข้าไปที่แอป LINE นะครับแอป LINE ของคุณเนี่ยซึ่งปัจจุบันนะครับถ้าคุณสังเกตด้านล่างเนี่ยจะมีคำว่า wallet ตรงนี้อยู่นะครับเมื่อเข้าไปที่แอป LINE นะครับให้คุณจิ้มไปที่ wallet ตัวนี้นะครับแล้วก็จะปรากฏหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้คุณเนี่ยคลิกไปที่ line BK นะครับตรงนี้ท่านจะเห็นสัญลักษณ์เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับถ้าณเวอร์ชั่นปัจจุบันที่ยังไม่มีการอัปเดตอะไรนะครับมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับอ่ะเมื่อกดไปแล้วนะครับระบบเนี่ยก็จะเข้าสู่ยินดีต้อนรับสู่ line BK นะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกด เริ่มใช้งาน LINE BK ได้เลยในกรณีที่ท่านเนี่ยยังไม่มีบัญชีของ LINE BK นะครับเป็นการเปิดครั้งแรกก็สามารถที่จะกดเริ่มต้นใช้งาน LINE BK ตรงนี้ได้เลย เมื่อกดเข้าไปนะครับ ระบบเนี่ยก็จะมีข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้งานของ LINE BK นะครับ ก็แนะนำให้ท่านเนี่ยอ่านสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ เมื่อกดยอมรับนะครับ ก็ให้กดปุ่มต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะนำท่านเนี่ยไปสู่การเปิดบัญชีนะครับ นี่ เมื่อกดต่อไปเสร็จปุ๊บ เมื่อท่านเนี่ยยอมรับเงื่อนไขแล้วนะครับ ก็จะเริ่มในส่วนของการเปิดบัญชีเงินฝากผ่าน LINE BK นะครับ ตรงนี้ก็ให้กดเปิดบัญชีได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณเนี่ยกรอกรายละเอียดข้อมูลบนตัวบัตรประชาชนของท่านนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อเนี่ยใช้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็นามสกุลเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ซึ่งเขาจะวงเล็บไว้นะครับ ว่าให้คุณกรอกเป็นภาษาไทย แล้วก็รวมไปถึงวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็หมายเลขข้างหลังบัตรนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อใส่ข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อกดปุ่มต่อไปแล้วเนี่ยจะเข้าสู่การยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งการยืนยันตัวตนเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 2 วิธีนะครับ ก็คือการยืนยันตัวตนผ่านแอป K Plus นะครับ กับการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนก่อนนะครับ ก็ให้ท่านเนี่ยคลิกไปที่ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณใส่นะครับ รายละเอียดข้อมูลของคุณนะครับ เขาให้ใส่อะไรเนี่ยก็ให้ใส่ให้หมดนะครับ ตรงนี้เนี่ยรายละเอียดตรงนี้เนี่ยอาจจะเยอะสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดบัญชีนะครับนะตรงนี้เมื่อท่านกรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่มต่อไปนะครับ เมื่อกดปุ่มต่อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบนะครับจะให้คุณนะครับตรวจสอบข้อมูลที่คุณเนี่ยกรอกลงไปทั้งหมดนะครับ ว่าข้อมูลหรือว่าตัวสะกดเนี่ยถูกต้องทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่ หรือว่าญาติพี่น้องบุคคลที่ติดต่อได้อะไรเงี้ยก็ให้คุณเนี่ยเช็คให้ละเอียดนะครับว่าสิ่งที่คุณกรอกลงไปเนี่ยถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสะกดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เช็คให้ดีๆนะครับ ตรงนี้หลังจากนั้นนะครับ เมื่อตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คุณเนี่ยกดปุ่มยืนยันได้เลย เมื่อท่านกดปุ่มยืนยันนะครับ ระบบเนี่ยจะบอกให้คุณเนี่ยนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนได้ที่ K Check ID ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ซึ่งก็มีทั้งจุดเช็คตามจุดต่างๆนะครับ หรือว่าจะไปตาม Big C อะไรก็ได้นะครับ เพื่อทำการยืนยันตัวตนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ว่าจุดที่สามารถที่จะยืนยันตัวตนของ K Check ID เนี่ยที่ใกล้ที่สุดเนี่ยสำหรับท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ ท่านสามารถที่จะคลิกไปดูนะครับ เพื่อตรวจสอบได้นะครับว่าท่านเนี่ยใกล้ที่ไหนนะครับ เมื่อทำการยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณนะครับยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งด้วยการถ่ายภาพ การยืนยันตัวตนของการ K Check ID เนี่ยคือการนำบัตรประชาชนนะครับ ตัวจริงของท่านเนี่ย ไปยืนยันตัวตนนะครับ ว่าท่านเนี่ยมีตัวตนจริงๆ ไม่ได้เอาข้อมูลของคนอื่นมานั่นเองนะครับ หลังนั้นเนี่ยระบบนะครับเมื่อยืนยันเสร็จเนี่ยระบบเนี่ยถ้าคุณกลับมาที่แอป LINE BK ครั้งหนึ่งเนี่ยระบบเนี่ยจะให้คุณเนี่ยยืนยันตัวตนด้วยการถ่ายภาพใบหน้านะครับ ตรงนี้ ก็ให้เราทำการถ่ายหน้าเซลฟี่เข้าไปนะครับ เพื่ออัปโหลดขึ้นไปไว้เป็นฐานข้อมูลของทางธนาคารนั่นเองนะครับ ตรงนี้ เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ ระบบเนี่ยจะส่งรหัส OTP มาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านเนี่ยลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ก็ให้ท่านเนี่ย กดนะครับเช็ครหัสดูนะครับ แล้วให้กรอกเข้าไปนะครับ ตรงที่รหัส OTP ตรงนี้นะฮะ เมื่อกดใส่รหัส OTP ตรงนี้นะครับ ระบบนะครับจะให้คุณเนี่ยตั้งรหัสพินนะครับในการใช้งานนะครับ ซึ่งรหัสพินตัวนี้นะครับเป็นตัวเลขทั้งหมด 6 หลักนะครับ ให้ท่านเนี่ยจำไว้ให้ดีนะครับ ซึ่งการตั้งพินเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะมีการให้คุณเนี่ยกดซ้ำกัน 2 ครั้งนะครับ ซ้ำกัน 2 ครั้งหมายความว่า สมมติคุณกดรหัส 6 หลักครั้งแรกนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณทำการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อคุณเนี่ยลืมนะครับว่ารหัสที่คุณตั้งเนี่ยเป็นอะไรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการตั้งรหัสเนี่ยประมาณ 2 ครั้งนะครับสำหรับรหัสพินตัวนี้ รหัสพินตัวนี้นะครับจะเอาไว้ใช้ในการเข้าแอป หรือว่าจะใช้ในการโอนเงินถอนเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะใช้เจ้าตัวพินตัวนี้ในการใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พินที่คุณตั้งเนี่ยแนะนำว่า ไม่ใช่เป็นเลขซ้ำกันทั้งหมด 6 ตัวนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ไม่แนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าก็ต้องเป็นเลขที่ท่านเนี่ยสามารถจำได้ด้วยนะครับนะตรงนี้ก็ให้ท่านเนี่ยจำมาให้ดีๆนะครับสำหรับรหัสพินตัวนี้นะฮะเมื่อตั้งรหัสพินเรียบร้อยนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณเนี่ยติ๊กข้อกำหนดและเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีข้อกำหนดและเงื่อนไขนี่ประมาณ 2-3 ข้อนะครับ ก็ให้ท่านเนี่ยอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขตรงนี้ให้ดีนะครับ ว่าท่านยังไงก็ได้ แต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้ก็คือไม่มีอะไรนะครับ สามารถที่จะ ติ๊กทั้ง 3 ข้อได้เลยนะครับ หรือว่าเข้าไปอ่านรายละเอียดก็ได้นะครับ อย่างเช่นข้อสุดท้ายเนี่ยการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น optional ตรงนี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องติ๊กก็ได้นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็น ข้อมูลที่ไว้ในการเปิดเผยเพื่อในการตลาดนะครับ ก็คือถ้าคุณติ๊กตรงนี้เนี่ยอาจจะมี เซลล์ท่านอื่นนะครับ หรือว่าเซลล์ของบริษัทอื่นเนี่ยโทรมาเพื่อเสนอ Product อะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเปิดเผยข้อมูลทางการตลาดนะครับ ตรงนี้ซึ่งคุณเนี่ย จะไม่ติ๊กก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกตรงนี้เขาวงเล็บไว้เป็น optional นะครับ ก็คือคุณไม่สามารถคุณเนี่ย ไม่ติ๊กก็ได้นะครับแต่2ข้อบนเนี่ยคุณจะต้องติ๊กนะครับเพื่อยอมรับข้อตกลงนะครับ ถ้าไม่ติ๊ก2ข้อบนก็คือคุณจะเปิดบัญชีไม่ได้นั่นเองนะครับเมื่อคุณนะครับอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขทั้งหมดแล้วก็ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขทั้งหมดแล้วนะครับก็คุณก็สามารถที่กดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับเมื่อกดปุ่มต่อไปนะครับระบบก็จะบอกว่าคุณเนี่ย ทำการเปิดบัญชีสำเร็จแล้วนะครับก็คุณเนี่ยก็จะได้เลขบัญชีมานะครับเป็นชื่อของคุณหรือเปล่านะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีอะไรตรงนี้นะฮะ คุณก็จะได้เลขบัญชีตรงนี้ออกมานะครับก็ดูว่าเลขบัญชีที่คุณได้เนี่ยอะไรนะครับชื่อถูกต้องหรือเปล่านะครับตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็สามารถที่จะใช้บัญชีนี้เนี่ย โอนเงินเข้าไปหรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าคุณได้เลขบัญชีมาแล้วนะครับนั่นเองโอเคนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ